จริงๆ MQL ย่อมาจาก Marketing Qualified Lead ส่วน SQL ย่อมาจาก Sales Qualified Lead คือ Marketing Qualified Lead ตรงๆ ครับ Marketing มันคน qualify ว่า lead นี้ดี เขาอาจจะ qualify จากการที่เราถามคำถามในฟอร์ม แล้ว lead ที่ตอบแบบฟอร์มเข้ามาอยู่ใน range budget ที่ลูกค้าตั้งเอาไว้ก็ qualify ได้ถูกไหมครับ หรือเขาอาจจะตอบข้อมูลที่ว่าทำไมเขาถึงสนใจสิ่งสิ่งนี้ แล้วเราก็ไปอ่านใน short text ของเขาดูเหตุผลของเขาอย่างเงี้ย อันนี้คือหนึ่งในวิธีที่ Marketing สามารถช่วย qualify lead ได้ ถ้าหาก Marketing ที่แบบโหดๆหน่อยก็คืออาจจะไปเช็คโปรไฟล์ลูกค้าให้เลย ว่าลูกค้าเป็นใครมาจากไหนไลฟ์สไตล์เป็นยังไง ดูแล้วเหมาะสมไหมกับการจะเป็น lead ที่ถูกต้องหรือเปล่า อันนี้คือ method ทาง Marketing ที่ Marketing สามารถไปหาข้อมูลมาได้ คราวนี้ Sales Qualified Lead คือง่ายๆเลยครับ Sales โทรไปแล้วลูกค้าบอกว่าสนใจ Sales โทรไปแล้วลูกค้าบอกว่ามีงบเนี่ยอันนี้คือ Sales Qualified Lead ซื้อไม่ซื้อไม่รู้นะ แต่เซลล์บอกว่าคนนี้ดี
The Agency Talk Podcast.